โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนมารับชมด้วยกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธ์ถังซานเช่นเคยเนาะก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนตัวของการรีวิวกิจกรรมใหม่นะครับต้องบอกเลยกิจกรรมนี้แบบโหมีการเปิดกาชาแน่นอนนะครับ10 ครั้งเนี่ย 27,000 เนี่ยโดนแน่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับนะสำหรับใครที่เพชรไม่พอนะครับผมขอแนะนำบริษัทPowerPay นะครับเป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% นะเพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยนะครับเปิดทำการมาด้วยกันทั้งหมด6 ปีนะแล้วก็แพ็กเกจเนี่ยไม่ได้มีแค่แพ็กเกจเพชรนะครับสามารถเติมทุกแพ็กเกจได้เลยนะโดยเฉพาะตอนนี้นะครับใครที่จะเติมเนี่ยนะครับมีแพ็กเกจไอตัวหินตีบวก25มาครับครั้งนี้กับหินตีบวก20อย่างงงผมเพิ่งซื้อเลเวล15ไปมันมี20มา holy shit ตีนไก่หน้าผากเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจเนี่ยก็สามารถ ไปเติมได้เลยนะแล้วกันนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยนะครับลืมนะบริษัทของเขาเนี่ย รับเติมเงินนะครับทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้ายันถึงตี 2:30 เลยแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถคลิกไปที่ลิงก์ที่ใต้ด้านล่างคลิปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเดี๋ยวเรามารีวิวกิจกรรมตัวนี้เนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับการคลิก1ครั้งของเราเนี่ยมันจะได้แต้มซึ่งแต้มเนี่ยมันได้ไม่เท่ากันนะครับบางครั้งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับของที่เราได้เนาะแล้วก็แต้มของเราเนี่ยจะได้ของประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยสุดยอดครับ 10,000 แต้มนะครับของอย่างโกงครับบวก40หินบวก40 what แล้วก็ได้ของระดับตำนาน1ชิ้น5ดาวแน่นอนนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเปิดไปถึง 10,000 นะ นะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ของรางวัลเราสามารถดูได้จากตรงไหนตรงนี้ครับมันจะมี rate เปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ rate ระดับ S rate อยู่ที่ 1% ของรางวัลมีอะไรบ้างนี่ครับหินเทพตาทิพย์นะครับ กระดูกวิญญาณนะครับ ในตำนาน1ดาวแน่นอนนะครับ หีบตำนานนะครับหีบอุปกรณ์ตำนาน1ดาวแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวของล่มแก้วเนาะผมอยากได้ตัวนี้นะแล้วก็ไอตัวส่วนเอ้ยตัวนี้ได้หินหยกดำเลเวล10นะครับแน่นอนนะ1ชิ้นแต่ว่าไม่ดีครับไม่ดีหินหยกดำเนี่ยหาตีได้แต่สิ่งที่ดีครับคือนี่ครับหินเลเวล35ครับหินเลเวล30 what แล้วก็หีบกระดูกวิญญาณ 200,000 ปีนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ หีบกระดูกวิญญาณสีทองนะครับ หีบอุปกรณ์สีทองแล้วก็ ในส่วนตัวของอาวุธลับระเบิดนะครับสีทองซึ่งสิ่งที่ดีนะสิ่งที่ดีคือตรงนี้ครับ1 2นะครับ3นะครับ 4 5 นะครับ 2 อันนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้1 2 3 นะ 4 แล้วก็ 5 5 ตัวนี้ดีที่สุดแล้วในระดับ S นะครับ แล้วก็ระดับ A เนี่ยนะครับ โอกาสออก 5% นะ ของจะมีตามนี้เลยแล้วกันนะครับนะ คือผมเห็นในกลุ่มคนเปิดได้ 5% เนี่ย ได้ไอตัว 25 กับ 30 เนี่ยเยอะมากนะครับ ผมแบบเฮ้ย ถามจริง แล้วก็ระดับ B นะครับ 40% ซึ่งของตอนนี้ต้องบอกเลยว่าระดับ 40% เนี่ย ผมยังมองว่าของค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ 2 ชิ้นนี้นะครับ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยค่อนข้างเกลือหน่อยนะ ก็ถ้าเปิดได้ตัวนี้ค่อนข้างคุ้มนะ แล้วก็ระดับ C นะครับ 50% จะได้ของประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปิดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติผมกดจนค่าโชคเนี่ยเต็มหลอดนะครับ มันจะการันตีของระดับ A แน่นอนนะครับ ของระดับ A คือระดับไหน คือระดับนี้ครับ ระดับ 5% นะ อาจจะฟุกได้นี่ก็ได้นะครับ หรืออาจจะฟุกได้พวกนี้ก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยอยากได้ 25 ครับ <laughs> อยากได้ 25 หลอมๆอ่ะผมบอกเลย ถามว่าแพ็กเกจนี้ควรกดไหม ผมมองว่าควรกด เพราะอะไร มันมีของที่กดแล้วเราได้การันตี ได้การันตีแน่นอนแหละ 10 ครั้งแน่นอนได้การันตีนะครับ แล้วอย่างคือของมันเนี่ยโห ผมมองว่าถ้าคุณไม่ดวงซวยจริงๆเนี่ย นะครับ ไม่ดวงซวยแบบไม่ดวงแย่จริงๆนะ ไม่ดวงแย่จริงๆเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่า ของมันดีหมดเลยนะครับถ้าดวงแย่จริงๆเนี่ยก็จะแบบไปตก 200,000 ปีอะไรเงี้ย ผมมองว่าวงแหวนวิญญาณ 200,000 ปีเนี่ย มันไม่ได้เสริมอะไรเวอร์วังเท่าอี35 บวกกับ 30 บวกอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ได้ใช้อยู่ดี ถ้าสมมติเรามีอาวุธเทพๆใช่ไหมในอนาคต ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะ แต่เมื่อเทียบมูลค่ามันแล้วอ่ะ มันหมดหินที่ไปประมาณ 15 ก้อนเลยนะผมคิดว่านะครับ ประมาณ 10 ก้อนมั้งนะครับ ประมาณ 10 ก้อน 15 ก้อนนะครับ บวก 30 เนี่ยนะครับ บวก 35 นะ แล้วก็ของพวกเนี้ยค่อนข้างเกลือครับ ไอกระดูกวิญญาณ2อันนี้เกลือนะครับ นะคะและอีหินหยกดำเนี่ยโคตรเกลือครับ โคตรเกลือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปหาตกของพวกนั้นก็แล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแหลกๆนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าคนเข้าเซิร์ฟมาถล่มกดหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะลอง กดนะครับ 10 ครั้งนะ 27,000 เพชรเลยนะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยผมก็คุ้มนะ เพราะว่าผมเนี่ย จะเอาตอนแรกผมไม่คิดว่าผมจะเล่นกิจกรรมนี้หรอกนะครับ กิจกรรม ไอตัว diamond เนี่ยนะครับ ให้มันถึง 50,000 เนี่ย แต่พอการเข้ามาของกิจกรรมนี้ผมรู้สึกว่าเอาให้ถึง 50,000 แล้วก็ได้ตาเทพไปเลยดีกว่า เพราะว่ากิจกรรมมันเนี่ย ผมมองว่าน่าเล่นว่ะ ผมมองว่าน่าเล่นนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ กดไปเลยแล้วกัน 21 แต้มครับ 21 แต้มเนี่ยได้อะไร โอ้โหอย่างแหลก ได้อะไรอ่ะ ของเกลือไหมนี่อู้หินเทพ หินทิพย์โอ้โห1% ได้หินทิพย์ถามว่าเกลือไหมผมมองว่าค่อนข้างเกลือครับ 1% อันนี้คือ 1% นะไอหินทิพย์เนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ 1% โหมึงไปเนี่ยมึงไม่ได้30 35บวกวะ โอ้แต่ก็ยังดีอ่ะยังดียังถือว่าดีนะครับยังถือว่าดีอยู่โอ้ 1% ผมได้หินทิพย์ในราคา 2,700 ได้หินทิพย์1อันค่อนข้างคุ้มอ่ะถามว่าเนี่ย 1% ครับ 1% ได้หินทิพย์โอ้ยเห็นไหม 1% เนี่ยไอ้ 5% เนี่ยมันจะไม่มีหินทิพย์นะแสดงว่า 1% ผมได้อันนี้นะ โอเคไม่เป็นไรนะครับอย่าโลภครับอย่าโลภเราเหลืออีกหลายรอบเราเหลืออีกหลายรอบ โอ้แหลกเลยอ่ะตอนนี้คือเซิร์ฟแหลกเพราะว่าคนเล่นเยอะมากครับคือแหลกเลยนะอ่ะ 25% แสดงว่าได้ของดี ใช่ไหม 25% แสดงว่าได้ของดีโอ้โหเอ้ยของสีทองของสีทองอะไร ของสีทอง เฮ้ย โอ้ หีบยกโอ้ย โอ้ย หีบยกโอ้ โอ้เป็นเครียดเป็นเครียดเลยครับคราวนี้ได้หีบหินหยกโง่ๆหีบนึงแต่ว่ายังได้ ตราเทพ50ชิ้นถือว่าโอเคอันนี้2อันนี้น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ 5% น่าจะอยู่ในหมวดหมู่ 5% อันนี้คือ 40% อ๋อโอเคอันนี้ 40% แล้วผมได้อันนี้ 5% เนาะ 5% ผมได้อันนี้เฮ้ย 5% เนี่ยผมอยากได้20กับ25นะ เฮ้ยผมว่าครั้งนี้ไม่ค่อยเกลือกิจกรรมครั้งนี้ผมถึงบอกไงว่าเฮ้ยมันมาพร้อมกับกิจกรรมไอ้ใช้จ่ายเพชรพอดีไง อ่ะ ขึ้นเท่าไหร่27 27ครั้งนี้27ของต้องดีหรือเปล่าหรือว่าของเกลือ เฮ้ยคะแนนยิ่งเยอะของยิ่งเกลือโอ้โห มาเป็นแพ็คเลยโอ้ครั้งที่3เกลือครับครั้งที่3นะครั้งที่3จำไว้ครั้งที่3เกลือโอ้โหแต่ว่าได้ไอ้นี้มาในราคา 2,000 เพชรเนี่ยผมมองว่าคุ้มเพราะว่าอันเนี้ยในราคาลดเนี่ย 1,500 ใช่ไหมถ้าซื้อราคาเต็ม 2,000 นะผมมองว่า โอเคยังถือว่าเจ้าไป ครั้งที่4ครั้งที่4คะแนนขึ้นเท่าไหร่25ครับ25 25อะไรอ่ะ โอ้ยแหลก โอ้ผมสั่นเลยว่ะอะไรวะของเกลืออีกแล้วเอ้ยโอเคนะเศษหินทิพย์โอเคยังถือว่าดีครับถามว่าทำไมถึงยังว่าดีนะเพราะว่าหินทิพย์เนี่ยนะครับ ถ้าผมเก็บได้อีก50เนี่ยนะครับยังไงมันก็ได้ไอ้นั้นอยู่ดียังไงก็ได้หินทิพย์อีกชิ้นผมมองว่า 2,700 ได้เศษหินทิพย์มา50ผมมองว่าคุ้มครับยังดีกว่ากิจกรรมไอ้โคมไฟอ่ะนะโง่ๆอันนึงอ่ะผมมองว่าอันเนี้ยยังถือว่าคุ้มอยู่ ยังถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็ได้หีบหยกมาก็โอเคนะครั้งที่5เนี่ยมันการันตีได้ของระดับ A แน่นอน1ชิ้นนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะผมจะกดทีละครั้งเพราะอะไรเพราะว่าคะแนนมันใกล้ถึงแล้วไงคะแนนมันใกล้ถึงแล้วไงผมจะขอกดทีละครั้งแล้วกันนะอ่ะผมจะยังไม่นับระดับขั้นแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเหลืออีก2ครั้งเองนะก็อ่ะกดไป300อ่ะ2คะแนนพอดี ปึ๊บได้อะไร โอเค อ่ะครั้งนี้คือได้แน่นอนนะครับของระดับ A 1 ชิ้น ปึ๊บเข้าไปบวก1คะแนนได้อะไร ระดับ A 25เหอะ โอ้โห อย่างเกลือ 5% โอ้โห ของระดับ 5% ได้ใบสุ่มกาชาโง่ๆ3ใบ What อันสุดท้ายอีกต่างหาก ได้หินทิพย์ก็ดี โอ้โห มันเอาอะไรให้กูเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ครั้งที่5ครั้งที่5ครั้งที่5เราจะเปิด10ครั้ง เราจะเปิด10ครั้ง ผมมองว่าคุ้มและ ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มและ25ได้อะไร โอ้โห สี โอ้โห ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม ครั้งนี้ไม่คุ้ม ครั้งนี้ไม่คุ้มนะ โอเค ไม่เป็นไร เราอย่าไปหวั่นครับ เรื่องแค่นี้ ครั้งที่6 21 เฮ้ย 21 ได้ 21 ของต้องดี ทุกครั้งเลย 21 คะแนนของดี โอ้โห มันเป็นของ 1% ครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากได้ แต่มันมีทอง2ชิ้นเห็นไหม มันมีทอง2ชิ้น อย่าเอาหีบ กระดูกวิญญาณโง่ๆหรือหีบอุปกรณ์อะไรมาให้กูนะ อุปกรณ์ลับก็ได้ โอ้ หีบหยกดำอีกแล้ว โอเค อันนี้ก็ยังถือว่าดีนะ อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ ครั้งที่7ใช่ไหมครั้งที่7ใช่ไหมครั้งที่7ใช่ไหมหรือครั้งที่6วะ อ่ะครั้งที่7ครั้งที่7เอ้ยหรือครั้งที่6วะ เออช่างมันแล้วกันครั้งที่7หรือครั้งที่6ก็เดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกทีนึงแล้วกัน เฮ้ยอ๋อได้อันนี้หรือไม่ก็เป็นอันนี้ครับหรือไม่ก็ 1% ได้อันนี้ <laughs> ของอย่างแย่หลังๆนี่เริ่มแย่ครับหลังๆเริ่มแย่แต่ผมมองว่าระดับ 2,000 20,000เนี่ยผมเปิดไป10ครั้งเนี่ย20,000เนี่ยผมได้หินทิพย์มาแล้วชิ้นหนึ่งใช่ไหม แล้วก็หีบกระดูกวิญญาณสีทองกับต่างๆนานาเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยก็คุ้มแล้วนะอ่ะรอบนี้รอบที่7หรือรอบที่8ไม่รู้อะครับกดไปเลยคะแนนเท่าไหร่25ของไม่ค่อยดีนะ25เห็นไหม25ของไม่ค่อยดีว่าแล้วได้หีบกระดูกวิญญาณสีแดงอ่ะครั้งนี้ครั้งที่8แล้วกันครั้งนี้ครั้งที่9หรือเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวกดไปก็น่าจะ21 21ของดีครับ21เนี่ย21คะแนนเนี่ยดูเหมือนของจะดีเห็นไหมตาเทพครับตาเทพ1ชิ้นในราคาโอ้ ตาเทพ1ชิ้นเลยนะเว้ย มันราคา 60,000 เพชรเลยนะผมเปิดได้ในราคา 2,700นะครับ อ่ะหีบโง่ๆอีกอันหนึ่ง Holy fuck man อ่ะกดไปเลยอีก10ครั้ง เฮ้ยถ้าผมถูกใจผมมากดกิจกรรมนี้ใหม่อีก 27,000 ให้เพื่อนๆดูแน่ เออถ้าผมถูกใจเดี๋ยวผมหาสปอนเซอร์ก่อนได้แหละ ได้ตราเทพได้เศษชิ้นส่วนผมมองว่าคุ้ม คุ้ม แต่ว่าผมไม่ได้25แค่นั้นเองผมไม่ได้หินตีบวก25นะครับผมไม่ได้หินตีบวก25นะแต่สิ่งที่ผมได้คือ ไอเศษตัวนี้50นะครับเศษตัวนี้50แล้วก็ได้ตัวนี้1ชิ้นได้ตัวนี้1ชิ้นแล้วก็ได้อีหีบกระดูกสีแดง ไอหีบกระดูกสีทอง หีบกระดูกสีแดงนะครับ แล้วก็หีบโง่ๆไอเนี่ยนะครับ อันหนึ่งนะ ก็ถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่าโอ้โห ถ้าตกล่มแก้วให้ผมนี่คือร้องเลยครับ แต่ถามว่าคุ้มแล้วไหม ผมมองว่าคุ้มอยู่ดี ผมได้ตาเทพมาแบบจะ2ชิ้นน่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าผม มีตาเทพกี่ชิ้น เพราะผมจำไม่ได้จริง โห คนเปิดเซิร์ฟ lag มากครับ เซิร์ฟ lag เลย เฮ้ย ผมได้2อันเหรอ แสดงว่าผมได้ตราเทพ2ชิ้นครับ ในราคา 27,000 ครับ ผมได้ตราเทพ2ชิ้น ผมได้ตราเทพ2ชิ้นผมลืมดูว่าผมได้เศษมากี่รอบไง เพราะว่าตอนแรกผมไม่มีเศษของตราเทพนะ แสดงว่าผมได้ตราเทพ2ชิ้นครับ ผมว่ามีเปิดกาชาอีกรอบแน่ครับ ผมว่ามี <laughs> คุ้ม คุ้ม เฮ้ย ผมมองว่าคุ้มอ่ะ อย่างไงก็แบบ อย่างไงก็แบบ ยังไงก็คุ้มอ่ะ เอาจริง คือแบบ เดี๋ยวให้ดูวัสดุแล้วกัน ผมมีหินเทพ1อันใช่ไหม แล้วของที่ผมได้คือจากปกติผมมีตราเทพ3ชิ้นใช่ไหม ผมมีตราเทพ5ชิ้นเลยครับ ผมเปิดรอร่างเทพตัวใหม่ๆเลยอ่ะ ตอนนี้ตัวใหม่มา คือผมไม่จำเป็นต้องเก็บตราเช็คเนี่ยนะครับ ไปซื้อเลย ไปซื้อกาชาเลยครับตอนนี้ ไม่ต้องเก็บตราเช็คไปซื้อตัวหินเทพเลยอ่ะ ผมเปิดกาชาอย่างเดียวเลยเว้ย ครั้งนี้ คือถึงผมจะไม่ได้หินตีบวกเลเวล25ก็ตามนะ แต่ผมมองว่าผมได้ตราเทพประมาณ2ชิ้นนะ แล้วอันนี้ชิ้นหนึ่ง แล้วกำลังจะได้อีกชิ้นหนึ่งนะ ขาดอีก5เศษใช่ไหม แล้วก็ของต่างๆนานาพวกนี้ผมจะเก็บไว้เปิดตอนระดับผมสูงกว่านี้นะครับ ผมจะเก็บดองไว้นะ พวกหีบทอง หีบส้ม หีบม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเก็บไว้นะ แล้วก็ซวยได้อันนี้มานะ แทนที่มันจะไปตกเลเวล20 หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ช่างหัวมันเถอะนะ ก็มันขึ้นอยู่กับดวงเรา แต่ผมรู้สึกว่าครั้งนี้ ผม ไม่รู้ว่าต้องหาสปอนเซอร์หรือเปล่านะ ในการเปิดกาชานะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าคุ้มนะ คุ้มกว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมที่ผมเคยเปิดมานี่ของผมเปิดไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้จากเมื่อกี้ผมมีอยู่ 9,000 นะ ใช้จ่าย 9,000 เพชรนะครับ ตอนนี้ผม 30,000 แล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าผม 34,000 แล้ว แล้วอีกประมาณนะครับ อีกประมาณ 16,000 เนี่ย ผมจะได้ตราเทพอีกชิ้นหนึ่งนะ ซึ่งระยะเวลาเหลืออีก 4 วันเนี่ย ผมมองว่ายังไงผมก็ได้ครับ ถ้ากิจกรรมนั้นผมจะเปิดต่อ ซึ่งผมกำลังคิดไปถึงการที่ผมจะเปิดเนี่ย ให้ถึง แสนเพชรเลยดีหรือเปล่านะครับ ถ้าผมมีงบพอ ผมมองว่าโหกิจกรรมแม่งโคตรมัน แล้วก็รับของรางวัลครับ รับของรางวัลผมรับอะไรได้บ้างนะ ก็ตัวนี้ พรึบ ได้เพชรคืนมานิดหน่อยใช่ไหม โอ้โห คนเข้าไปเปิดแหลกจัดๆครับ ตอนนี้คนถล่มเข้าเกมครับ ตอนนี้ ตาเทพ2ชิ้นเนี่ยแกตาเทพ2ชิ้นน่ะหินทิพย์อีก1ชิ้นกับอีก95เศษมั้งนะครับตอนนี้มี95เศษแต่ว่าผมได้จากกิจกรรมก่อนมา30เศษด้วยไงมันก็รวมกันเนาะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมได้เศษหินทิพย์เนี่ยประมาณ60เศษได้10เศษชิ้นหนึ่งแล้วก็ได้50เศษชิ้นหนึ่ง นะครับผมก็เลยมองว่า โอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วป่ะแต่ว่าถ้าจะดีอีกคือ30บวกครับแล้วก็25กับ20บวกเนี่ยดีสุดแล้วในตอนนี้เอามาอัพค่าพลังรัวๆผมถึงบอกไงว่าใครเก็บเพชรใครดองเพชรไว้ครับมันนะครับกิจกรรมเนี้ยนะผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับถ้าใครอยากให้เปิดนะครับบอกมาอีกแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้นะ นะครับ